วันนี้เราจะมาแกงเห็ดโคนดอกใหญ่ๆกันนะคะ เมนูของเราวันนี้แกงเห็ดโคนหรือเห็ดปวกค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แกงแบบบ้านๆค่ะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love.
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย กลับมาพ้อกับคุณนายแม่คือเก่าอีกแล้วค่ะวันนี้คุณนายแม่สั่งเห็ดปวกเข้ามาค่ะ คุณนายแม่ก็กำลังสิมาล้างค่ะเฮ็ดความสะอาดเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนคุณนายแม่ล้างแล้วอีกเทียนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราล้างแล้วเนาะค่ะ คุณนายแม่ก็จะไปแกงเลยบานค่ะ ไปเลยค่ะ ไปแกงกันบานค่ะ มาแกงกันเลยบานค่ะพริกแกงมีคุณนายแม่ตำแล้วเรียบร้อยค่ะคุณนายแม่สิใส่พริกแห้ง20 เม็ด หอมแดง20หัวค่ะ แล้วก็ตะไคร้3ต้นค่ะ น้ำยานางค่ะ เดือดแล้ว คุณนายแม่แกงใส่น้ำยานางเด้อค่ะ ก็สิเผ็ดจักหน่อยนะนะจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดปลวก เห็ดปลวกนางเอกของงานค่ะ เห็ดปวกหรือเห็ดโคนค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เห็ดนี่คุณนายแม่เอาไปลวกน้ำก่อนเด้อค่ะ ก็แล้วแต่ผู้เห็ดค่ะ แต่คุณนายแม่หันลวกน้ำก่อนนะค่ะ ช่วงนี้คุณนายแม่ก็สิมาปรุงเครื่องเลยค่ะ เกลือค่ะ นี่ค่ะ ครึ่งช้อนชา ชูรสค่ะ ครึ่งช้อนชา รสดีค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วแต่ผู้มักค่ะ มักหลายก็ใส่หลาย ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ 2 ทัพพี แม่มักกินปลาร้า มักกินปลาแดก น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดกันสักพักค่ะ มีเรื่องสิมาเล่าฟังนำค่ะ พี่น้องป้องปาย ก็ไปซื้อผัก คุณนายแม่ก็ย่างซื้อผักซื้อหยังนี่แหละค่ะ เจ้ามีแม่ค้าเจ้าหนึ่ง พอดีเราก็ไปเห็นพอดี เพิ่นกำลังเอาอัน ต้นหอมนะคะ ต้นหอมสดจังสี่ค่ะ จุ่มลงในน้ำสีเขียว คุณนายแม่เห็นคุณนายแม่เลยถาม ทำไมต้องไปจุ่มน้ำสีเขียวด้วยคะ เพิ่นก็เลยว่าอ๋อผักมันจะได้สดจะได้เขียวเพิ่นว่า คุณนายแม่นี่ก็เลยว่าเอ้า ทำไมไม่ขายแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยคะ เพิ่นก็ว่า ไม่ซื้อก็ไม่ต้องมายุ่งเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเฮาก็ห่วย คุณขายของคุณนึกถึงแต่ ผลประโยชน์ของคุณแต่คุณไม่นึกถึงผู้บริโภค เพิ่นก็เลยว่า โอ้ยจะอะไร5 บาท10 บาทเพิ่นว่า คุณนายแม่ก็เลยว่าเอ้าคุณมาขายของคุณก็อยากได้เงินย้อน5 บาท10 บาทบ่แม่นบ่ ซุมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็แห้งหลาย ขายของอีหยังก็เบิ่งนึกถึงคนซื้อในเป็นหยังคุณนายแม่ก็ว่าไม่ซื้อก็ไม่ต้องมาพูด เพิ่นว่าให้คุณนายแม่คุณนายแม่ก็เลยว่าไม่ซื้อหรอกค่ะร้านอื่นมีเยอะแยะแต่อยากพูดให้คุณได้มีจิตสำนึกมั่งคุณนายแม่ก็ว่าจั่งซี้อย่าเห็นแก่ได้อย่าเห็นแก่ตัว ให้นึกถึงผู้บริโภคเขาบ้าง ทุกวันนี้ โรคมันก็เยอะพอแรงอยู่แล้วคุณนายแม่ก็เลยหวังสิบอกแล้วคุณนายแม่ก็ย่างหนีค่ะ เขาไปซื้อของค่ะเขาไม่ได้ไปขอเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเว้า ที่จะบอกเขาเขาสิฟังหรือบ่ฟังมันก็อีกเรื่องนึงเนาะค่ะเวลาเขาไปซื้อกับข้าวหรือของกินนี่อย่างนี้ค่ะ ซุมื้อนี่ก็คือว่าค่ะ กับสถานการณ์โควิด คุณนายแม่ก็สิบอก ลูกบอกคุณสามีว่าเวลากินซื้อของข้างนอกกินสิ่งที่เราต้องดูอันดับแรกแม่ค้าใส่แมสไหม สองแม่ค้าใส่ถุงมือไหม บ่แม่นว่าเฮาอนามัยเด้ค่ะแต่ว่ามันก็ต้องจักสันอีหลีค่ะ ในกรณีแม่ค้าใส่แต่แมสบ่ใส่ถุงมือ เฮ็ดกับข้าวจังซี่ค่ะ เหงื่อออกตามมือตามหยังสิค่ะมันก็อัตราเสี่ยงมันก็มีค่ะ ก็เลยบอกคุณสามีว่ากับลูกว่าถ้าสิกินหยังก็คือเบิ่งว่าแม่ค้าใส่แมสบ่ใส่ถุงมือบ่ เหตุผลที่คุณนายแม่มักเฮ็ดกับข้าวกินเองค่ะ ก็เฮ็ดกินเองก็แบบแซ่บแน่บ่แซ่บแน่แต่ความสะอาดความปลอดภัยนี่คือว่ามันมี 100% น่ะนะค่ะ ก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆหรอกค่ะ กับเหตุการณ์ที่คุณนายแม่พ้อมาเนาะค่ะ เรื่องแม่ค้าผักนะค่ะก็ฝากพี่น้องป้องปายค่ะเวลาสิไปซื้อหยังกินก็เบิ่งดีๆค่ะเสียเวลาจักหน่อยในการเลือกการเบิ่ง นะค่ะ สิบ่ได้พ้อเหตุการณ์แบบว่าแม่ค้า เห็นแก่โตเห็นแก่ได้นะค่ะ ตอนนี้ก็เดือดขึ้นแล้วค่ะน้ำของเฮา คุณนายแม่ซิมจักหน่อยก่อนค่ะ ว่ารสชาติได้บ่แซ่บไป ถ้าแซ่บแล้วคุณนายแม่ก็เอาผักใส่ได้เลยนะค่ะ ซื้อของซื้อหยังของอยากของกินนี่สำคัญเด้อค่ะพี่น้องต้องเบิ่งดีๆ แซ่บแล้วค่ะเดี๋ยวให้ เห็ดเขาสุกอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้ก็สุกแล้วเรียบร้อยค่ะคุณนายแม่ก็จะเอาผักลงใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ลงใส่เลยค่ะ ผักนี่ก็แล้วแต่เฮามักค่ะ คุณนายแม่ก็จะใส่ ต้นหอมชะอมผักอีตู้ค่ะหรือใบแมงลักค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ก็อย่าสิลืมเด้อค่ะคลิปนี้ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งสิบ่ได้พลาดคลิปของเฮาเนาะค่ะ คุณนายแม่ก็สิไปกินแล้วค่ะ สุก เรียบร้อยแล้ว แกงเห็ด โคนของเราหรือว่าเห็ดปวกบ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยกะลาพี่น้องป้องปายไปซ้ำนี่แหละค่ะ บ๊ายบาย